ขอบคุณสำหรับออเดอร์วันนี้นะคะ ขอบคุณลูกค้าคนเก่าและคนใหม่นะคะกลับมาสั่งซ้ำนะคะ
สายเอ้ยขอแต่เลี้ยวน้ำแม่นเห็นหน้า
สบู่หน้าเงานะคะ คนไหนสนใจนะคะทักแชทหาแม่ค้าได้เลยจ้า
คนงามเอ่ย เข้ามานั่งยิ้มลอยลอยเด้
1 ก้อน150 บาทนะคะ ลูกค้าจ๋า
โอ้นอหัวใจนางนี่ก็อยากลอยนำไอลาบ่ไปสายได้
2 ก้อนนะคะ 300 ส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางนะคะสบู่หน้าเงาช่วยอะไรได้บ้างนะคะช่วยลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีมากนะคะ
อีหลีได้คนงามเอ่
ลูกค้าจ๋า
ยคนงามเอ่ย
ก้อนใหญ่ก้อนหนา 1 ก้อนสามารถใช้ได้นานนะคะ 1-2 เดือนนะคะลูกค้าจ๋า
โยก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  โยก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 
บอกได้เลยนะคะสบู่หน้าเงานะคะ
สายเอ้ยไอ้ผู้แนวละนอน้ำเสือไอ้คนงามเอ่ยตาคุณได้ไอ้คือว่าหอมนอ
ตอนนี้นะคะลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำเยอะมากนะคะ ใช้ดีมากนะคะลูกค้าจ๋า คนไหนสนใจนะคะสอบถามแม่ค้าได้เลยนะคะ ติดตามแม่ค้าได้ที่เพจนะคะหนูน้อยเครื่องสำอางขายปลีกและส่งนะคะ
โอ้นอเมื่อเป็นไข้ละนอแม่น้องทางงานเพิ่นเสียงกาไก่ได้
หรือว่า Facebook บัวขาวคำแก้วดีเป็นภาษาอังกฤษนะคะลูกค้าจ๋าลองพิมพ์เข้าไปดูได้เลยนะคะ
ไปบ่ละเมื่อน้ำน้องบ่ เมื่อน้ำน้องบ่
ติดตามแม่ค้าได้เลยจ้า
โยกโยกโยกโย ก
สนใจทักแชทได้เลยนะคะ
โยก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 
ขอบคุณค่ะ พร้อมส่งจ้า